หายหน้าหายตาไปเบิดมื้อ FC ขี้ทอดแล้วบ่จักนี่สบายดีปาลุงก่อนแหน่
สบายดีป่าลุง
มึงไปไสมามื้อนี้นะ
ไปดำนาอยู่เรือนไปดำนาเขา
กลับเมือพี่น้องกลับเมือดำนาซอยแม่ใหญ่พู้นไปเบิ่งดูประเทศเฮ็ดหยัง
เปิดห้องเข้าไปนะโอ
ถ้ามันบ่แจ้งนะแตะจากจอแล้ว
้ยโผโผนะบ่ได้มีหอมกลิ่นหยังเลย
ไป เหม็นหยัง
ไอ้กินให้กินยา
เหม็นน่ะ
ที่เลยอยากห้าอื้อสบายดีพี่น้อง
ไปนอนให้กินกับหยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตำเฮ็ดปนเฮ็ด
มึงให้เฮ็ดโทษแน่
ทอดหมูพี่น้องอาหารแรงเฮา
เออ
อาหารแรงจ้า อุ้ยลมเห็นมาบ่อยมานี่ไม่ได้สิตกคนกันเนาะ
กำลังทอด
ลมมาขนาดนี้อุ้ยเรื่อยท้องผู้ชาย
หมู
มันสิตกอยู่บ่
ฮะ
บ่ซินทอดหมู
ทอดหมูพี่น้องอาหารแรงครับเช้าเอื้อยกำลัง
ยำเส้นบักหุ่ง
ย่ำโฮงติดตั้มโฮง
อาหารแรงอาหารมื้อเช้าเลยนะ บอกไว้ก่อนทีมงานดำนา
ข่าวพรสวรรค์
มื้ออื่นแบบมื้ออื่นบ่ต้องเฮ็ดเนาะ
สองขา อาหารสองขาบ
แม่นมื้ออื่นปนเฮ็ดโลดนี่
แบบบ่ต้องเฮ็ดเอาลงไปกินเลย
อื
ประเทศเสียลงไปพ่อมาเลยกับเขาวเพลกับเขาวเช้านะ
มวันที่
อืม
วันอาทิตย์วันที่เก้าสองนี่เอ้ย
อืม ตีสี่แล้วแม่นตื่นมื้ออื่นนั่น
ตามกองบุญ
อืม ได้
อีส่วนนี่แม่ไป
ปลุกได้ประเทศนี้
ไอ้โน่และปลูก
โอ้ยหนูหนูว่าสิปลุกตื่นเพิ่นก็ไปเลย
ปลูกโลดมื้ออื่นนะ
อย่าตีจับนิ่ง
ไอ้หนูไปใช้เลย
อยู่นอก
เรียกลายมื้ออื่นกล้ากะบ่ทันได้ตัดหาง
ๆนี่ยังไม่ใหญ่ห้องมาบอกมาก่อนสิมานี่นี่บอกแล้วบอกว่าอย่ามาเด้อป่านนี้ครับ
อ้าว
อย่ามาเด้อแล้ววะ
เป็นยังหึ
เอาดำนากันแล้ว
เดี๋ยวจะตัดก้าแล้วนะ
พระเจ้าดำแล้วเลย
อืมที่เราบอกให้มานะแล้วเบื่อ
ใกล้สิสุกแล้วแหละเล็กน้อย
สูบเห็ดอีกแล้วสักสูบลายกระดอกเห็ดบอก
ไปกินมื้ออื่นนำ
โอ้
สูบบาดเดียวมันแล้วเลยเนาะปะนอน
บางกินกว่า
เอ้านี่มันอ่อนได้เฮ็ดมันบ่ได้นั่นได
ปะนอน
หึ
เฮ็ดบาดเดียวแล้วเลยแล้วเนาะ
อืม
ตอนเพลก็สูบเฮ็ด
ได้
มันจะคัก
ไข่
ตามขาบ
สูบเฮ็ดแล้วก็สิอันยำปลากระป๋องจบ
อืมจบเลย
ในใส่ว่าต้มยำกุ้ง บ่เอากุ้งไปไว้ใส่แหละ
เทิง
ป้าตัวด่ามานี่กู
บ่ต้องเสียเวลาขึ้นลงมื้ออื่นนะ
ผมมีใครกิน
เมาอย่างเดียวโลด
เฮ็ดอย่างเดียวเนาะพอเฮ็ดพาแล้วแล้วเนาะ
อืม
มาต้องตัดเด้อตัวสีดำน่ะอันอยู่เลิกนะ ดูดให้มันขึ้นไปให้มันเบิดเราจะเอามันโบกเบิดผูกมันเป็นอะไรแท้
มีปลาอยู่จ้ะ
นี่สิให้ไปนอนในห้วยนะ
ให้แล้ว
ให้ได้ให้บุ้งนะ
ให้เลิบๆนั่น
อืม
ให้ได้วะ
ยังแซ่บอยู่
ไทย
อืม
ไทยไทยเนี่ย
เฮ้ยให้เดี๋ยวเห็นรถไถค่านะ
น้ำตาลน้ำตาลหมดจับดี
ไหนได้ละ
แล้วเราบ่เอ้ยมาตามเด้อ
เห็ดท่าบ่เนี่ย
อืม
บ่ตามลายก็ได้ดอกกลางคืน
ๆบอกน้ำปลาลุงหน่อยกว่า
แสบกระดอกปนเห็ดนะ
ปลาลุงกินข้าวแรงครับยังตามปลาลุงดู
บาลุงกินข้าวแรงกันยัง
ซ้ำบ่ซ้ำ
ได้ยังกินข้าวแรง
บ่ซ้ำบักอ้วนอันท่านตะจาน
ได้ยังกินข้าวแรงบ่ลุง
เออมากินทำการเดี๋ยวนี้
ซ้ำ
อืมมากินนำกันเด้อ
ประเทศกำลังเหตุยังนะ
ประเทศกำลังอัน
ซุปเห็ดค่ะ
ซุปเห็ด
เห็ดคอนเห็ดคอนน่ะกาแบกกูซ้อมโตกูเด้อนะ ก่อนจะได้กินเห็ดคอนน่ะก็ได้ขายเบ้ขายเบ้ไปซื้อเห็ด
บ่อน หายกุ้งห้างเนี่ยงัวหน่อยให้เราไปกินอะตินบ่
อยากดิ
อ้าหายกุ้งห้างน่ะมีเอื่อย
มีหยัง
งัวนะ
ทันที
กินข้าว
กินข้าวเบิดเครื่องให้
ปันพูดเลยปานอน ปันพูดเลย
อะไรตามโตนะ
บ่ฮู้ว่าซ้ำแต่ว่าห้อยน่ะกะก็คือแบบก็คือว่าบ่ได้ห้อยน้อยวะ
งูเหมือนงูน้อยสามตัวน่ะบ่จักไปนอน
กุ้งน่ะบ่แม่นหัวดำเบิดเหรอบ่
แซ่บจริงๆนะพี่น้อง กิน
หื
อร่อยจริงๆนะ
ซาไพ่นี่นะ
โคซ่าแต่จะชีวิตยากค่าค้าขยะ
ซาเอื้อยน่ะสิไปหาผัวบ่แม่นนะ
บ่ได้
ไปหาผัวมานอนน้ำมื้ออื่นดำลา
ตัวเป็นเรื่องเฟซแล้วให้ออกค่ะ
ทางเขาน่ะ
อันนี้ใหญ่แซ่เมียใหญ่แซ่
ออกลายอยู่พี่น้องเอ้ยล่าสุดเห็ดปวกก็ออกพี่น้องเอ้ยนี่
ข้าวกับนำนะ
ออกออกแต่ในเฟซกับออกใน YouTube
โทรหาก็ได้เมียใหญ่ตอบกลับมาค่ะ
อ้าย
ตัวไปหายังเฮ็ดแล้วว่าซั่น
เจ็บเขาได้คือ
เบิดเลย เจ็บเลยบ่อยากเอื้อย
เจ็บปวดบอกฮะ
บ่ได้เจ็บจังดีเลยค่ะ
มีแฮง
ถือว่า เมียน้อยกับเมียใหญ่เพิ่นสามัคคีกันขนาด ตอบแชทกันอีก
ให้มันเสด็จน้ำมันหน่อยเด้อโอ้น้ำมันโอ้กลัวมากเลย
ตอบแชทกลับมาว่าไปหายังเฮ็ดแล้ว
เอ้าเมียน้อยกับเมียใหญ่เข้ากันคัก
อืมตอบกันครับ
พ่อแม่ว่าซั่นบ่ได้เอาโทรศัพท์
ตอบกันอีกเนาะ
อืม
อืม
แต่เก่าเมียน้อยกับเมียใหญ่บ่ถือกันได้
แม่นแล้วเลยพี่น้องทอดหมู
มาหน่อยเด้อ
ซี่โครงหมูแล้วก็หนังหมู
อืม
ใส่อารมณ์นะเด้อ
กินกับตำหมักหุ่งเอามาตำเอ้ยมาตำพอแล้ว
แต่หนูพอพอพอทำอะไรจะตามจะตาม
ให้มันเสด็จก่อนเนาะ
อืม
ปิดไฟดอกนะเปิดดอกนี้
จักหน่อย นี่พี่น้องนี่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 โอ้เป็นตาแซ่บเนาะเนาะ
แม่น
แต่บ่ฮู้รสชาติสีเข้มหรือสีจางนะเอาเข้ามาก่อนน้ำมันหยุดให้น้ำมันเสด็จก่อน
ได้ค่ะ
บ่รู้ว่าสิเค็มหรือสิจางเนาะ
แม่น
ฮะ
นี่ได้ก็ต้องกินมันสุกแล้ว
อืมแม่นต้อง
มันปรุงบ่ได้แล้ว
มันสิเค็มหรือจางก็ต้องกินเพราะว่ามันสุกแล้ว
โดยแม่มันปรุงบ่ได้แล้ว มันสุกเลย
อารมณ์สุดท้าย จะไปจะได้ใช่ก็
จักหน่อยจักหน่อย
ต้องไปตู้หาเลยก็งวกเงาแบบนั้น
มึงหาเราไปเสื่อนค่าลมผู้ชายนั่น
นี่ค่ะ
โอ้ยบ่แม่นสิคืออีแม่ตาย่อนข้าวตาย่อนข้าวลมผู้ชายแล้วมึงบ้านให้มันไปเท่าใด
พ่อเลยบ่อยากคือ
พ่ออะไรก็ได้วะ
มันสิแห้งเลยเนาะ
เอาเงินมาให้บักหลาใส่มันจะดีกว่า
อืม
มันก็ช้ำนี้เลยน้ำมันเนาะ
อืมไว้ท่าน้ำเผื่อเขาติดมือ
เออเฮ้ยท่านำบ่
อืม
อ้าวโอ้ย
ตกแล้วตอนหนึ่ง
ตอนนั้นบ่เป็นหยังเฮารับผิดชอบเฮากินเอง
<laughs>
ไปเอาไปไว้พี่มาพี่พี่น้องไว้พักข้าวนี่เอากินเฮา
อยากให้ย่างไปใส่บาทนี่
นี่มีลวกแล้วก็เจียวพร้อม
มีเลือกผักดอกกระเจียวกับ ซุปเห็ดกับทอดหมูป่าลุง
โอ้ย โดย โอ้ไปเบิ่งเอื้อยเพิ่นเฮ็ดหยังเอื้อยเอ้ย
มาพอเอาไปตามมันไปตาม
ส่งความเด้อ
มากินข้าวแรงพี่น้องปอกไป
ยายเอ้ยเห็นยัง
มาดามเอื่อยกำลัง
สวัสดีค่ะ
นางโศกนางสาวนางเงานางงอย
กำลังสับมะละกอ บรินางสูนางสาวค่ะมีอะไรเขาตอบซื่อๆ
สีเนืองๆขึ้นกล้องนั่นผัดไปถ่ายคาอีเอื่อยนะ
โอ้ยมันเป็นซากเอาคาไปซะอืม
อ๋อฮัดถ่ายฮัดว่าวให้มันเป็นมือก็เอากล้องมึงมาถ่ายใส่เลิกๆผุ่น
No
ยายปุ๊กยากนะมืออื่นเด้อกลัวไฟจี้แท้ๆได้
ไปนอนบนเรื่องซีม
ถ้าเอาน้ำปุ๊กบ่ตื่นพี่น้องก็ต้องใส่ไฟ หมอสั่งห้ามว่าลดของที่มีน้ำตาล
โอ้ my god
น้ำกระท่อมนะหยุดเลยนะหมอบอก
คุณอาต้องเลี้ยงค่ะ คุณอากินไม่ได้คุณอาก็ต้องเลี้ยง
หมอบอกว่าน้ำกระท่อมนะหยุดเลย ก็เลยบอกว่าแซวหมอซื่อ
หยุดบ่ได้ค่ะ
มัน
หยุดบ่ได้ค่ะคุณหมอ
มันเป็นอะไรคือหยุดบ่ได้
มันเข้ากระแสสันดานแล้วค่ะ
อืมหยุดมื้อหนึ่งแล้วคือสิมันล้มป่วยโลดวะ
ๆอันนั้นมึง
แม่นว่าไงเอ่ย
บอกอันนี้นะอันแต่ไข่นี้ เออคุณเนาะก็น่ะต้มไข่น้ำเนาะกูอยากกินต้มไข่อ่ะ
เราไปต้มมาเลยค่ะ
จัดการไงเอ้ย
มากูจะต้ม
เอากระเทียมดิเบิร์ดเลยดิ
ฮะ
ซื้อไข่มาอันหิวหนึ่งมึงบ่เห็นหมอ
เบิร์ดแล้ว
มาที่สองบอออกไป นี่ดูเฮ้ยมันเป็นเจ้าอยู่หมานี่
เอาเผ็ดไหมคะบ่เผ็ดดอกหาใหม่พวกใหม่
อืม มันเพชรกับเจ้าครับที่สอบยังไงเอ่ย
สวน สวนกับบ้าหกหกหนึ่งเยอะไอ้ตอนนี้นะดอกกระเจียวฮะแหละต้องไปลงหยาออก
เพื่อจะขึ้นแบบหน้านี่กูเว้ย
มันแม่นอยู่ไกลหมอตัวนี้
แม่ตามันอยู่เทิงพูนอะไร
แนวกินแซ่บพี่น้องเอ้ยฟ้าหมอจะเป็นสภาพนี้
พาหมอตั้งแต่
กลัวนี่เห็นแนวกินแซ่บ
ตั้งแต่อยู่เที่ยงหน้า
เสียโพด
แซ่บโพแซ่บโพ
มีแต่แต่บ่กินผาหมอ
ตามเบอร์เดอร์อยู่ตรงตานหน่อยๆมาดามเอื้อยนะคะกำลังจะตำมะฮุ่งค่ะ อุตส่าห์จะนัดผัวมาเยเย่
บ่ได้นัดค่ะ
แต่ผัวไปเยืองเห็ดปวกแล้ว
อันคิดฮอดเขาก็เลยโทรหาเขาค่ะ
อืม
เมียเขาตอบกลับพ่อเอง
อุตส่าห์ อุตส่าห์กำลังล้างกีกี้รอ ล้างล้างกีกี้รอ
ไม่ค่ะ
ผัวเขาก็ไม่มานะคะ
หามาไงเอ่ย
ผัวเขาบอกว่า โอ๊ยข้อยเลยคิดฮอดเจ้าอยากเห็นหน้าตลอดว่าซั้น มาใส่เสน่ห์ฉันบอก
คารมคารมผู้ชายนะผู้ชายบอกว่าคิดฮอด
แต่ก็ลำจากความจริงแล้ว
อืม
แต่เขาบอกว่าความจริงว่าแต่ข่อยบอกโอ๊ยน้ำตาลเบิดค่ะล่าสุด
มึงอย่าไปลงเสือ
เอาในตู้เลยซะ
คำเหมาของผู้ชาย
ในตู้ได้ซะไงเอ่ย
แต่เขาบอกว่าอัน
บ่ไงเอ่ย
คันข่อยบ่ฮักเจ้าแล้วข่อยบ่ได้มาหาเจ้าเด้อเขามีลูกมีเมียอยู่
บ่แม่นเจ้าอยากกินกี้กี้คอยซื่อๆบ่
บ่ไงเอ่ย
บ่บ่เขาบ่ได้
อืม
เขาบ่ได้ปานนั้น
ในตู้เบิดเลย
เบิดแล้วบ่
อิหยัง
น้ำตาล
บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่
ใส่มันจะอร่อยเหรอ
ที่มันตามมาหุงใส่ใส่น้ำตาลบ่
ใส่สองอย่างนี้นะ
เรามึงหยุด
ว่าใส่นิดนึงไง
พี่น้องกำลังสิตำมักลุงเด่นไข่จะปวดแล้วอุ้ยอีหยังมือนี่นะผ้าแตกผ้าลั่นมาบึ้มบั่มบึ้มบั่มกระดับฝนสิตกแห้งทานผู้ส้ม
โอ้ยหุ่นบ่ได้แตกคือแตกตัดช่องบาท
ก็ได้ก็ว่า
น้ำบ่ตกฝนบ่ตก
เอามาใกล้ๆดูลูก
รสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้
มาเบิ่งดู
นี่ก็คือหน้าตานะคะน้ำยาขนมน้ำยาตำบักหุ่งนะคะ
อิหยังน้ำยาตำบักหุ่งคืออิหยัง
พอค่ะ
นำตำมะคุ่งค่ะ
วันเกิดสาวเอื้อยจัดไปกี่วันนะฮะ
สามวันขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่ทั้งสองนะคะ
สามมื้อสามคืน
คุณอา
มื้อนี้เอาอีกไงเอ้ยขางัวได้มื้อนี้
มี โขกสิโตกนี่หนาวมึง มีงานวันเกิดสาวเอื้อยเท่านั้นค่ะที่จัดได้
โดยไม่ต้องอะไรมาก
อืม กูก็งงเหมือนกันว่ามันจัดได้ยังไงสามวันสามคืน
มื้ออื่นจัดอีกเออมื้อแรกจัดอีก มื้อนี้ขางัวได้มื้อนี้จัดอีก
บ่พอปลาแดกครับ
ไปปูสารลูกสำนี้แล้ว
ปลาแดกค่ะ ใส่ปลาแดกเพิ่มค่ะ
น้องทิวนะเมื่อดำหน้าเด้อ FC ทุกคน
หมูทอดก็อดเอาเด้อค่ะ
คิดฮอดก็อดเอา มื้อนี้บ่เห็นหน้าเบิดมื้อ เมื่อดำนาอ้อ
โอ้ยหนูบ่ได้ใส่น้ำปลา
แล้ว FC ทางอุบลว่าสิเอาว่าซั้น
ฮะ
ข้อยมักลูกชายบ่าวบอย
โอ้ย
อยากได้มาเลี้ยงอยู่อุบล
โอ๊ย
จัดไป มันหากะสิบสี่หนึ่งได้
อันเรียกตั้งสี่ปีแล้ว
<laughs> บ่คือบักหรั่งนะ บักหรั่งสามารถเอาได้เลย
ไม่ อันนั้นสิบแปดแล้ว
บ่แต่ว่าสิเอาอั่น ก่อนสิเอาบักหรั่งก็มาฆ่าอีแม่สอนให้เลาตายก่อน <laughs> จะเอาบักหรั่งไป อีแม่บอกว่า อีแม่บอกว่าแนวใดนะ
อีแม่ยอมตาย
เอ้า คันกี
เจอผู้ชายคนแบบนี้แม่ยอมตายค่ะ
อืมไข่ครับจักหน่อยก็สุก มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ข้อยละคิดว่าฝนสิตกแรง พอได้น้ำดำแหน่เนาะ ต้นหน้าเถียงเดะ อยากดำให้มันแล้วมันทั่ว
โอ้ยบ้านหนูกับคุณตกนั่นแต่ค่ะติดบ้านอาจารย์ไปค่ะ
ผัดไปตกบ่อนเขาบ่อึดน้ำอึดในนั่น จะแม่นซาด
ปักซ่องอ่ะ
เอาข้าวไปลูกเอาข้าวไป ย่อไปพาข้าวนี่
ตกแต่ตกว่าบ้านปักซ่องได้เปรียบอยู่ทางแม่บรรณคำนงนั่น
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อ ขอบคุณหลายๆไว้พ้อกันใหม่
พอดีเข่าทางดังแล้วก็คนกับมาเท่งใส่เลยคนก็ได้.
คลิปหน้าพี่น้อง